สวัสดีค่ะ กินข้าวกับโนอาวันนี้นะคะ เป็นพิซซ่าทองคำค่ะ
แม่อะไรอยากจะทำอ่ะ
งามนะ
เนี่ย
เดี๋ยวก่อน
มาอยู่ โยโยโย
อ้าว ทำเป็นไหม ทำถึงไหมอะเนี่ย
อ่า
ทำเบาๆนะทำเบาๆนะ โอเค stop โอเค เก่งมาก เราทำกินกันแผ่นใหญ่เลยเนาะ
ได้ เราเป็นใหญ่มาไม่เลยอ่ะเอาแผ่นใหญ่มากอยากกินโอมาริอ่ะ
ใหญ่ขนาดนั้นเตาอบมันเข้าไม่ได้ <laughs> เตาอบเราเล็กนิดเดียว นี่ค่ะชีสอันเนี้ยมันมีทองคำอยู่ค่ะเนี่ย
อยากลองชิมนะ
ทองคำเปลว
แม่ลองชิมได้ไหมอ่ะ ลองชิมนิดหน่อยอ่ะ
ชีสทองคำเปลวค่ะ เราก็จะใส่ไปเลย
อร่อย
โอ้
อร่อยนะแม่
อร่อยใช่ไหมลูก
ไหน
มาแล้ว
โอ้
พิซซ่า
แม่เอา
แล้วค่ะ พิซซ่านะคะหน้านี่ค่ะ ทองคำเปลวด้วยนี่ แล้วก็อันนี้มีเฟรนช์ฟรายนะคะ เฟรนช์ฟรายแล้วก็ผักอบค่ะ อันนี้ผักจากในสวนของเรานะคะ แล้วก็มีกีวี โอเค เดี๋ยวมากินข้าวกันค่ะ
ใช่
มา อร่อยไหมลูก สูตรแป้งพิซซ่ามีให้แล้วนะคะ พอดีเรา แม่แหม่มเคยทำคลิปไปแล้วเนาะ ทำพิซซ่าทานหลายรอบแล้ว วันนี้ก็เลยไม่ได้ทำให้ แต่ว่าเดี๋ยวแปะลิงก์ได้ค่ะ นี่ อุ้ย
แม่หนอกินมันหมดได้นะ
みんなで食べるの。はい。
ใช่
でもチーズ食べたらダメだ。
มี อีกสามอันนึงอยู่หรอไม่ใช่นะไหม
もちゃんの。
อันเดียว อันเดียว
もちゃんが先。
うん。いや、なんて先でいいから、ほら。
เดี๋ยวให้พ่อก่อนลูก
うん、はい、入ること。
のちゃんもうお腹すいたもん。のちゃん、キノコやだ。
キノコいっぱい入れてね。じゃあ、パパキノコもらう。
อันนี้ของพ่อเนี่ย โอเค
もうや、おち。
ก็ชีสเยอะๆนะ
โอเค
นี่ไง โอ้ ดูค่ะชีส
อืม
ที่อย่างนั้นไม่กลาง
ใส่เบคอนใช่ไหม
นี่ไงใส่อยู่ในนี้ไง
ใช่ไหมไม่กินกันได้ละ
เบคอนอยู่
แม่เราจะกินก่อนนะ
ไม่ใช่
โอ้นี่ของแม่ โอ้
แม่ก็กินเลย
ว
โอเค
เฮ้ย น่ากินมาก
แล้วก็ทำอันนี้ด้วยนะเค้ก ชีสเค้ก
ชีสเค้กเดี๋ยวค่อยกิน
กินก่อนนะ いただきますเลยนะいただきます
กินนี่กัน โหโนอา
ありがとうแม่วะ
โนอาไม่อิจดาแล้วโนอากินไปก่อนแล้ว
อืม
นี่ผักพ่อ
ดู สีดำมากเลย
นี่ค่ะ
อื
เดี๋ยวให้คุณลุงป้าดูใกล้ๆความยืดของชีส
ม
ดิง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 โอ้โห นี่ค่ะ เห็นไหม แล้วก็มุมห้องนั้นนะเป็นแม่แหม่มสานเป็นแจกันค่ะ ใบใหญ่ๆเลย แต่ว่ายังสานไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ถี่กว่านี้ เดี๋ยวมาทำ กินข้าวก่อน เป็นไงพิซซ่า
あ、キノコだ。バナナのポテトちょうだい。
อร่อยไหมลูก
แม่กินนะ
まずいな。
โอ้แม่ไม่ต้องจับยังไงฮะ
จับงี้ จับงี้ดิ เงี้ยมือทำอย่างเงี้ยแล้วกินอย่างงี้ดิเนี่ย
จบ
อ้าปากกว้างๆแล้วกัดเลยลูก อันนี้ของลูกเหรอ
โอเค
อ๋อใช่ใช่ใช่ถูกแล้วลูก
อืม อร่อย
อร่อย อันนี้กะหล่ำปีดาวค่ะแม่แหม่มปลูก อันนี้ทำเป็นแบบว่าอบ มันแน่นนะ
แม่น่ะแกะ
一郎が万歩やいわ。
แอบกิน แอบกินเลย แอบกินจะไม่ใหญ่อยู่
ชอบกินกีวีเหรอลูก ใครส่งสายตาให้พ่อปิ้งปิ้งปิ้ง <laughs> พี่จิ
食べてあげないね、まだ。
กินเยอะๆลูก
อะไรนะ
เดี๋ยวแม่เอาที่จิ้มกีวีให้
น่าอยากกิน
うん。
อ้าว
วันนี้ไปโรงเรียนสนุกไหมคะ ดูทำหน้า <laughs> วันนี้ไปโรงเรียนสนุกไหมคะ
朝だね。
สนุกนะ เป็นไฟรายนะคะแม่แหม่มใส่ชีสลงไปด้วยนะคะ
だって本当に寒くなったの？うん。
มันก็เลยอร่อย
大好きだ。
ลูกบอกสนุก
チャーコポクはคิดถึงไหม
วันนี้แม่ขี่จักรยานไปใช่ไหมเซนเซบอกว่าวันนี้ไม่ร้องไห้อะไรนะ สนุก
ローチャの勝手のチーズ食べないでよ。
パパが買ったんだ、これ。
แย่งกันกินชีสทองคำ
いやいや、ローチャだチーズ。
ชีสทองคำเปลว
うん。
กินแล้วหน้าจะสวยขึ้นไหม
うん、ด้วยด้วยแหละ
<laughs> กินแล้วจะรวยเหรอ
うん。
<laughs> ทำไมกัดตรงนั้นเล่ามันต้องกัดตรงนี้สิมันแล้วมันจะถือยังไงล่ะลูก ดูเขากิน
อร่อย
ทำไมกินอย่างนั้นนะเอาเนี่ยอ่ะช้อนตักอ่ะ เนี่ยลูก ชีสเขายืดดีจังเลยเนาะ แหมนี่เขาอยาก กินพิซซ่าเขาก็สั่งพิซซ่า สั่งเป็นที่ร้านอาหารเลย
เนี่ย รสชาติยังไงก็ดูว่า ทำสำเร็จนะเนี่ยรู้ไหม แม่อะพี่ทำให้ potato เจ็บ potato อะ
เอาขี้เกียจทำ แหม
เมื่อจะได้ไม่ไปคัดที่กู
เอาขี้เกียจ
อ๋อ
ความจริงเฟรนช์ฟรายนะคะเฟรนช์ฟรายเราก็ทำเองได้ถ้าเราที่เราทำเองก็อร่อยนะแต่ขี้เกียจโอ้โหหลายขั้นตอน
ไม่กี่ครั้งตัก
หนอนก็ขี้เกียจ
น่าจะ
พ่อมันต้องอะไรวะ ต้องเอาไปต้มอีกนะต้มเสร็จ ต้องเอาไปทอดอีกนะ ทอดเสร็จต้องเอาไปแช่ช่องฟิต แล้วหลังจากแช่ช่องฟิตเสร็จ เอามาทอดอีกทีเนี่ย
โอ้โห
แล้วต้องทำเป็นเส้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 นอีก แหมตอนกินง่ายดี
อังกฤษเรียกว่าอะไร
อร่อยโนแค่นั้นเราไม่ทำอะไรเลย แหมออเดอร์ใหญ่ใช่
ว่าจะ
สวัสดีค่ะพ่อแว่นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไปก่อนแล้วนะคะ